วันนี้ได้ข่าวพี่โจ๊กก็จะไปหาพี่ต่อศักดิ์ ว่าพี่เป็นผบตรแล้วก่อนพี่จะไปรับตำแหน่งใหญ่ นะพี่ช่วยน้องหน่อยช่วยเซ็นยกเลิกคำสั่งของอ่าบิ๊กต่ายกิตรัตน์หน่อยเพราะมันให้ผมออกจากราชการครับพี่ก็คงอาจจะต้องไปยกมือไหว้นะครับซึ่งไม่รู้ว่า ต่อศักดิ์นี่เขาจะเซ็นให้โจ๊กหรือเปล่า มันพูดยาก ทุกอย่างแม่งมีราคาที่ต้องจ่าย นะครับนะฝรั่งบอกทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย everything uh, got a price everything have a price คือทุกอย่างมีราคาที่ต้องจ่าย จากรองจะเป็นผบตรเนี่ยเลื่อนชั้นเนี่ยแม่งก็มีราคาที่ต้องจ่าย คำว่าราคาที่ต้องจ่ายไม่ได้หมายถึงตังค์แต่มันหมายถึงบุญคุณหมายถึงทุกอย่างอะ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ต่อศักดิ์แกจะเซ็นให้โจ๊กไหมเห็นได้ข่าวว่าโจ๊กจะไปหาพี่ต่อวันนี้เพราะพี่ต่ออีกห้าวันได้ข่าวหรือว่าแกก็จะลาออกจากราชการไปรับตำแหน่งใหญ่แล้วทีนี้คงไม่มีใครจะไปพูดถึงท่านแล้วล่ะเพราะว่าท่านจะไปอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตอะเท่าที่ผมทราบมานะ นะครับนะผมพูดไม่ได้นะครับนะอืม ก็ดูกันต่อไปครับชิงความได้เปรียบกันทุกคนแม่ก็อยากเป็นผบตรคราวนี้ก็ตอนนี้คู่ชกก็กลายเป็น สุรเชษฐ์กับกิติรัตน์นะ แล้วครับพอสองคนทะเลาะกันมาบิ๊กต่ายตอนแรกจะได้เป็นผบตรตอนนี้แม่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเห็นได้ข่าวจะมีการไปเร่งคดีที่ปปชนะพี่น้องสื่อมวลชนลงตามนะเขาจะไปเร่งคดีที่ปปช เกี่ยวกับเรื่องอะไรตึกหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรต่างๆ ไปเร่งแล้วก็เร่งให้ชี้มูลอ่าอ่าบิ๊กต่ายหรือเปล่าเราไม่รู้นะเห็นแหล่งข่าวลือมานะ จะไปเร่งปปชชี้มูลไม่รู้ใครไปเร่งไม่รู้ นะครับนะเร่งชี้มูลทำไปทำมาแม่งก็รองผบตรแทบจะทุกคนในหามีคดีติดตัวกันหมด บางคนก็รอเสียบอยู่ตอนนี้นอกจากบิ๊กต่ายนะ ก็เป็นรองผบตรเอาเสือกไปโดนคดีน้ำมันเถื่อนเข้าไปอีก หาว่าไอ้พวกน้ำมันเถื่อนเป็นลูกน้องตัวเองอีก อ่าโดนกล่าวหาโดนอะไรต่างๆนะแต่พยานหลักฐานก็ยังไปไม่ถึงอ้าวคนนี้ก็อ้าวชิบหายมัวหมองอีกก็ไล่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนบางคนเขาบอกว่าผบตรคนต่อไปอาจจะเป็นม้ามืดนะอาจจะชื่อจวบหรือเปล่าหรือประจวบนะเขาลือกันนะผมก็ไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการตำรวจตอนนี้เราจะสังเกตไหมใครที่แม่งเป็นรองผบตรเนี่ย นะมันมีโอกาส มันมีโอกาสที่จะขึ้นเป็นผบตรตอนนี้ เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับแหล่งข่าวตำรวจมาเขาบอกว่าทุกวันนี้แม่งเย็บปากหมดเลย เย็บปากคูปากแม่งเงียบเลยไอ้พวกรองผบตรตอนนี้ทุกคนแม่งเงียบเพราะอะไร เพราะแต่ละคนนั้นข่าวลือเขาบอกแม่งแผลเพียบ ผ่านสงครามไปรบมานี่สะเก็ดเต็มหลังเลยบางคนแผลเป็นบางคนแม่งแผลใหม่ๆบางคนแม่งเกี่ยวกับเรือน้ำมันหายอีกอะไรต่างบางคนก็เกี่ยวกับการอนุมัติ สร้างตึกหนึ่งเก้าหนึ่งมั่งอะไรบ้างเรื่องอยู่ปปชโอ้โห ว่าพี่ว่าที่ผบตรแต่ละคนบางคนก็ถูกกล่าวหาเรื่องบัญชีม้าบางคนถูกกล่าวหาเรื่องฟอกเงินบางคนถูกกล่าวหาจัดซื้อจัดจ้างตึกอุปกรณ์บางคนถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนโอ้โหแม่งบานเลยอะ หรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่งจะหารองผบตรที่ไม่มี แผลเป็นแผลสดหรือเปล่าอย่างไรพี่น้องครับ อันนี้คือกล่าวลือที่เมื่อวานนี้ผมได้คุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจระดับสูงเขาว่ามานะครับแม่งประมาณประมาณนี้ เนี่ย